วันนี้ถ้าคุณมีสิ่งสำคัญรออยู่ตรงข้างหน้าคุณ คุณจะเดินหนี คุณจะเดินหลบ หรือว่าคุณจะล้มเลิก เพียงเพราะเสียงหมาเห่าไหมคะ วันนี้นะคะ ใครหลายคนที่ออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะ เข้ามาบอกโค้ชเข้ามาถามโค้ชว่าจะทำยังไงดีนะคะ เพราะว่าพอออกมาสร้างตัวตนนะคะ ก็โดนคนรอบข้างเนี่ยพูดจาไม่ดีหรือว่านินทานะคะ หรือว่าคอมเมนต์เสียหายหายนะคำถามนี้ค่ะ มันก็เหมือนกับเรื่องของหมาที่โค้ชเล่าให้คุณฟัง ว่าวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าสิ่งสำคัญหรือคนสำคัญกำลังรอคุณอยู่ที่บ้าน แล้วคุณจะต้องเดินทางเนี้ยกลับบ้าน คุณจะเดินอ้อมหรือคุณจะหยุดเดินเพียงเพราะเสียงหมาเห่าไหม วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าคุณรู้แน่ชัดแล้วว่าความสำเร็จอ่ะมันรอคุณอยู่ตรงหน้า คุณแค่ต้องลงมือทำและทำมันอย่างต่อเนื่อง มันคุ้มไหม ถ้าคุณจะหยุดหรือคุณจะเดินอ้อม หรือเปลี่ยนวิธีการ เพียงเพราะใครก็ไม่รู้ที่ไม่ได้มีความหมายอะไรกับคุณเลย วิพากษ์วิจารณ์หรือว่านินทา เรื่องนี้ที่โค้ชต้องยกมาเปรียบเปรยไม่ใช่ว่าโค้ชดูถูกคนนะ ว่าคนเป็นเหมือนกับหมา แต่จริงๆแล้วมันคือการอุปมาอุปไมยค่ะ เพราะว่าชีวิตเราอ่ะเรามักเอาเรื่องรกหูรกตารบกวนจิตใจอะค่ะ มาเป็นข้ออ้างในการเลิกในการที่จะละทิ้งความฝันของเราได้ง่ายๆนะคะ วันนี้นะถ้าคุณชัดเจนในเป้าหมาย ถ้าคุณเชื่อมันมากพอว่าเป้าหมายนั้นน่ะมันมีคุณค่าและมันนำพามาซึ่งความสำเร็จให้คุณแน่นอนค่ะ เสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือคำดูถูกคำลบๆจากคนรอบตัว มันก็ไม่ต่างอะไรกับแค่เสียงหมาเห่าค่ะ มันทำร้ายอะไรคุณไม่ได้เลย แล้วมันก็หยุดความฝันของคุณไม่ได้เช่นกันค่ะ วันนี้นะโค้ชยูริหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายคนนะคะ ที่อยู่ในเส้นทางและมุ่งมั่นตามหาความสำเร็จค่ะ วันนี้โค้ชยูริฝากไว้แค่นี้นะคะ โค้ชไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย